สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดผ่าน Live Facebook SET Thailand ค่ะ กลับมาติดตามกันอีกครั้งเมื่อมีพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกทั้งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดหลักทรัพย์ MAI เราจะมาเจอกันผ่านสื่อโซเชียลมีเดียให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงบรรยากาศของการเข้ามาซื้อขายวันแรกของหุ้นน้องใหม่กัน แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงนี้ทำให้เราต้องเพิ่มความระมัดระวัง ใส่ใจเรื่องการรักษาระยะห่าง และงดเว้นการรวมกลุ่มกันของคนจำนวนมาก เราจึงจัดพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์กันเป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ในรูปแบบออนไลน์กันนะคะ ในวันนี้ค่ะ เป็นพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของบริษัท โคลเวอร์ เพาเวอร์ จำกัดมหาชน หรือ CV จดทะเบียนในกลุ่มทรัพยากร หมวดพลังงานและสาธารณูปโภคค่ะ ในขณะนี้ดิฉันจะตัดภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความพร้อมของผู้บริหารจากทั้ง 4 องค์กรนะคะ ที่จะมากล่าวพิธีเปิดในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับผู้บริหารทั้ง 4 ท่าน และสวัสดีค่ะ และในขณะนี้พิธีการของเราพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านต้อนรับและแสดงความยินดีในโอกาสที่บริษัท โคลเวอร์ เพาเวอร์ จำกัดมหาชน เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันเป็นวันแรก แต่ก่อนอื่นนั้น ขอให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกับ CV ผ่านทางวิดีทัศน์ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ ขอเชิญชมค่ะ
โลกกำลังถูกขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว พร้อมการปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตในยุคอินเทอร์เน็ต ถูกเชื่อมโยงและผลักดันโดยกระแสเมกะเทรนด์ที่มาพร้อมกับการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม ความสมดุลจึงเป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกันของทุกสรรพสิ่งของโลกในอนาคต บริษัท Clover Power จำกัดมหาชน เล็งเห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยีต่อการสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน และตระหนักถึงการใช้พลังงาน เพื่อสร้างความสมดุลให้กับการดำรงชีวิตของมนุษย์ สิ่งแวดล้อม และธรรมชาติ ร่วมกันบนโลกที่สวยงาม ทั้งในวันนี้และอนาคต Clover Power เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน โดยมีโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลแห่งแรกที่จังหวัดแพร่ ที่นำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาเป็นเชื้อเพลิง และขยายไปสู่โรงไฟฟ้าชีวมวลในภูมิภาคอื่น ๆ เราดำเนินธุรกิจโรงไฟฟ้าที่มีเสถียรภาพในการผลิตไฟฟ้า ด้วยศักยภาพการออกแบบทางวิศวกรรม ส่งผลให้โรงไฟฟ้าของเราสามารถใช้เชื้อเพลิงชีวมวลได้หลากหลาย ทำให้สามารถรองรับเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่ได้จากชุมชนรอบข้าง ตามแต่ละพื้นที่ที่โรงไฟฟ้าไปตั้งอยู่ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกร ตลอดจนโรงไฟฟ้าขยะที่ใช้ขยะแปรรูป RDF ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพการเผาไหม้สูง ด้วยความใส่ใจในการออกแบบเชิงวิศวกรรมคุณค่า สะท้อนในต้นทุนการผลิต การเดินเครื่องและบำรุงรักษา ที่ทำให้โรงไฟฟ้ามีการเติบโต พร้อมอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน Clover Power มุ่งดำเนินธุรกิจบริการวิศวกรรมคุณค่า ด้วยทีมวิศวกรที่เชี่ยวชาญ มีความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยี การออกแบบ ก่อสร้าง เดินเครื่องจักร และบำรุงรักษาโรงไฟฟ้า เป็นกำลังสำคัญทางด้านวิศวกรรมที่มีบทบาทต่อการพัฒนาพลังงานสีเขียว ซึ่งเป็นอนาคตของโลก เราพร้อมที่จะเดินเคียงข้างไปกับผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาด ให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสริมข้อได้เปรียบการแข่งขัน ควบคุมต้นทุน สร้างผลตอบแทนจากการลงทุนได้ตามเป้าหมาย Clover Power ยังดำเนินธุรกิจสนับสนุนที่เกี่ยวเนื่องกับพลังงานหมุนเวียน แบบ Total Solution Service ให้กับลูกค้า ทั้งการให้บริการเดินเครื่อง บำรุงรักษา พร้อมจัดหา ผลิต และจำหน่ายเชื้อเพลิงสำหรับโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ต่อยอดการให้บริการแบบครบวงจร และวางเป้าหมาย เป็นบริษัทพลังงานชั้นนำในการพัฒนาพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน บริษัทวางรากฐานเสริมความมั่นคง ด้วยการพัฒนาและลงทุนโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน เข้าร่วมลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับห่วงโซ่คุณค่า ที่สนับสนุนการดำเนินธุรกิจของกลุ่มบริษัท พัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านวิศวกรรมโรงไฟฟ้า พร้อมเพิ่มศักยภาพบุคลากรด้วยวัฒนธรรมการพัฒนาปัญญา และประสิทธิภาพการแข่งขัน ด้านบริการวิศวกรรมอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังส่งเสริมการใช้พืชพลังงาน พลังงานธรรมชาติ พลังงานสะอาด รวมถึงการอนุรักษ์พลังงาน เชื่อมโยงองค์กรกับผู้มีส่วนได้เสีย สังคม และสิ่งแวดล้อม ให้ดำรงอยู่อย่างมีคุณค่าร่วมกัน ตามหลักธรรมาภิบาล สร้างการเติบโตต่อเนื่องให้กับองค์กร ในอนาคต กลุ่มบริษัทมุ่งขยายการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับพลังงานหมุนเวียน และโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน พร้อมงานบริการด้านวิศวกรรมแบบครบวงจร ทั้งในประเทศไทย และประเทศที่กำลังเติบโตด้านอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานจากเชื้อเพลิงชีวมวล และพลังงานสะอาด ตลอดจนเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มีแนวโน้มเติบโตในอนาคต และสัมพันธ์ไปกับการสร้างสมดุลให้กับชีวิตของผู้คนและสิ่งแวดล้อม
ด้วยศักยภาพและประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจโรงไฟฟ้า และบริการด้านวิศวกรรมพลังงานหมุนเวียน ที่สร้างการเติบโตให้กับ Clover Power ได้อย่างต่อเนื่อง เรายังมุ่งมั่นสู่เป้าหมายในการเป็นบริษัทพลังงานชั้นนำที่ขับเคลื่อนธุรกิจผ่านนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อส่งมอบคุณค่าจากพลังงานหมุนเวียนสู่สังคมโลกอย่างยั่งยืน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตไปพร้อมๆกับเรา
บริษัท โคลเวอร์ เพาเวอร์ จำกัดมหาชน สมดุลแห่งความสุข เพื่อทุกชีวิตในวันนี้และอนาคต
และนี่คือภาพรวมการดำเนินธุรกิจของบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งพิธีการสำคัญในวันนี้คือช่วงพิธีลงนาม ในโอกาสสำคัญนี้ดิฉันเรียนเชิญคุณเศรษฐศิริ ศักดิ์สิทธิเสรีกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนเพื่อลงนามค่ะ โดยในภาพอีกสักครู่นั้นคุณผู้ชมจะได้เห็นเกียรติบัตรและโล่แสดงความยินดี สัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์ได้จัดส่งไปล่วงหน้าแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญคุณเศรษฐศิริค่ะ ในภาพแรกค่ะ ขอเรียนเชิญคุณเศรษฐศิริจรดปากกาแล้วมองกล้องไว้สักครู่นะคะ และขอเรียนเชิญลงนามได้เลยค่ะ การลงนามในครั้งนี้นับเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์อย่างเป็นทางการของพิธีการในวันนี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณคุณเศรษฐศิริค่ะ และนี่คือความตั้งใจของ CV ในการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันนี้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณคุณเศรษฐศิริค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญดร.ภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กล่าวแสดงความยินดีกับ CV ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารบริษัท Clover Power จำกัดมหาชน ผู้บริหารบริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญ แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนและนักลงทุนทุกท่าน นับเป็นโอกาสที่น่ายินดีที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้มีโอกาสต้อนรับ บริษัท Clover Power จำกัดมหาชน ซึ่งใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า CV เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียน โดยเริ่มซื้อขายวันนี้เป็นวันแรก ในกลุ่มพลังงานและสาธารณูปโภค ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา IPO ที่ 4,992 ล้านบาท CV ประกอบธุรกิจด้านพลังงานหมุนเวียนแบบครบวงจร ได้แก่ 1. ธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ซึ่งปัจจุบันมีโรงไฟฟ้าที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วจำนวน 4 โครงการ โดย 3 โครงการเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวล และโรงไฟฟ้าขยะอีก 1 โครงการ โดยมีขนาดกำลังการผลิตติดตั้งรวม 26.2 เมกะวัตต์ 2. ธุรกิจด้านงานวิศวกรรมก่อสร้าง ที่มุ่งเน้นให้บริการงานก่อสร้างโรงไฟฟ้า กลุ่มพลังงานจากเชื้อเพลิงชีวมวล ขยะ และชีวภาพ 3. ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับด้านการพลังงานหมุนเวียน โดยมีทีมงานที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์กว่า 15 ปี ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการระดมทุนในครั้งนี้จะช่วยให้บริษัทมีฐานเงินทุนที่แข็งแรง และสามารถสนับสนุนการเติบโตของบริษัทได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ อีกทั้งหลักการบริหารงานของกรรมการ ผู้บริหารที่ยึดหลักจริยธรรมและบรรษัทภิบาลที่ดี ย่อมนำไปสู่การพัฒนากิจการที่ยั่งยืน และสร้างผลตอบแทนที่ดีแก่ผู้ลงทุน สุดท้ายนี้ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอขอบคุณคณะกรรมการ ผู้บริหาร ที่ปรึกษาทางการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่าย ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ช่วยสนับสนุนการเข้าจดทะเบียนในวันนี้ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณดร.ภากร ปีตะธวัชชัยค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญดร.วิสิต องค์พิพัฒนกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ Trinity จำกัด กล่าวแสดงความยินดีกับ CV ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารจากทุกองค์กร สื่อมวลชน และผู้รับชมการถ่ายทอดสดทุกท่าน ในนามบริษัทหลักทรัพย์ทรีนีตี้จำกัด ในฐานะที่ปรึกษาการเงิน ผมขอแสดงความยินดีกับบริษัท Clover Power จำกัดมหาชน ในโอกาสเข้าซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัท Clover Power จำกัดมหาชน เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน เป็นผู้ให้บริการทางด้านการวิศวกรรม EPC แบบครบวงจร ทั้งก่อสร้างโรงไฟฟ้า บริการเดินเครื่องและบำรุงรักษา และบริการจัดหาเชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้า ตลอดจนลงทุนในธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับพลังงานหมุนเวียนทั้งในและต่างประเทศ CV มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยนำแนวความคิดการจัดการผลิตในแต่ละขั้นตอนของ value chain ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของกลุ่มบริษัท รวมถึงติดตามและดูแลชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อผลประโยชน์สูงสุดในระยะยาวแก่ผู้มีส่วนได้เสีย ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้ CV เป็นบริษัทจดทะเบียนที่ให้ความสำคัญกับการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน หรือเรียกว่า Sustainability Growth อย่างแท้จริง และในวันนี้บริษัท Clover Power จำกัดมหาชนกำลังก้าวสู่โอกาสที่สำคัญในธุรกิจ การระดมทุนครั้งนี้จะเสริมความเข้มแข็งในด้านการเงิน และเป็นก้าวที่สำคัญของบริษัท เพื่อขยายธุรกิจสู่การเป็นบริษัทพลังงานชั้นนำและเติบโตยั่งยืนในอนาคต ผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการและผู้บริหารบริษัท Clover Power จำกัดมหาชน ที่ให้ความไว้วางใจบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัดเป็นที่ปรึกษาการเงิน และเชื่อว่า CV จะเป็นหนึ่งในหุ้นที่ได้รับความสนใจจากผู้ลงทุนต่อไปในอนาคต ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณดร.วิสิต องค์พิพัฒนกุลค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณชัยพัฒน์ นาคมนธนาคุ้ม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน กล่าวแสดงความยินดีกับ CV ในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนผู้บริหารจากทุกองค์กร สื่อมวลชน และผู้รับชมการถ่ายทอดสดทุกท่านครับ ในนามบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเหียนประเทศไทยจำกัดมหาชน ในฐานะผู้จัดการจัดจำหน่าย ขอแสดงความยินดีกับบริษัท โคลเวอร์ เพาเวอร์ จำกัดมหาชน ในโอกาสเข้าซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย CV ประกอบธุรกิจด้านพลังงานหมุนเวียนแบบครบวงจร มี 3 กลุ่มธุรกิจหลักได้แก่ ธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ที่ใช้เทคโนโลยีจากพลังงานหมุนเวียนหลากหลายประเภท ธุรกิจด้านงานวิศวกรรมที่ให้บริการงานก่อสร้างโรงไฟฟ้า พลังงานหมุนเวียนจากเชื้อเพลิงชีวมวล ขยะ และก๊าซชีวภาพ รวมถึงงานโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวเนื่องด้านพลังงาน และธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับพลังงานหมุนเวียน ให้บริการเดินเครื่อง และบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน โดย CV มีทีมวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ ในการปฏิบัติงานเดินเครื่องที่พร้อมให้บริการอย่างครบวงจร นอกจากนี้แผนการเติบโตผ่าน 3 ธุรกิจหลักของ CV ทั้งการขยายลงทุนในโรงไฟฟ้าใหม่ๆ การลงทุนในธุรกิจสนับสนุนด้านเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นวัตถุดิบผลิตไฟฟ้าเพื่อสร้างความมั่นคงและต่อยอดซึ่งกันและกัน ทำให้สร้างข้อได้เปรียบในการแข่งขัน ด้านการควบคุมต้นทุนธุรกิจโรงไฟฟ้า ประกอบกับ CV ตั้งเป้าหมายเพิ่มกำลังการผลิตของโครงการที่มีอยู่ในปัจจุบันและโครงการที่อยู่ในระหว่างการพัฒนา ให้เป็น 180 เมกะวัตต์ในอีก 2 ปีข้างหน้า ทำให้ CV มีโอกาสที่จะเติบโต อย่างมั่นคงในระยะยาว สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณคณะผู้บริหารบริษัท โคลเวอร์ เพาเวอร์ จำกัดมหาชน ที่ให้ความไว้วางใจบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน เป็นผู้จัดการจัดจำหน่ายและมีส่วนร่วมนำ CV เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณชัยพัฒน์นาคมนทนาคุ้มค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณเศรษฐศิริ ศักดิ์สิทธิเสรีกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Clover Power จำกัดมหาชน กล่าวในโอกาสที่ CV เปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ท่านผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัดในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน ท่านผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน ในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่าย สื่อมวลชนและผู้รับชมการถ่ายทอดสดทุกท่านครับ ในนามของบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนหรือ CV มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง นับว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของบริษัท ที่สามารถผลักดันให้ CV เข้าซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นวันแรก ตลอดระยะเวลาการดำเนินงาน ในธุรกิจพลังงานหมุนเวียนมายาวนานกว่า 15 ปี ทีมผู้บริหารและพนักงานมีความมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่อง พร้อมสั่งสมประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในธุรกิจ พร้อมมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของเมกะเทรนด์ ที่มีเทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อน โดยบริษัทสามารถนำจุดแข็งของทีมวิศวกรที่มีความชำนาญในงานด้านวิศวกรรมการออกแบบและก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนหรือ EPC Turnkey มาขับเคลื่อนการขยายธุรกิจด้านโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ภายใต้วิสัยทัศน์การเป็นบริษัทพลังงานชั้นนำที่ส่งมอบคุณค่าจากพลังงานหมุนเวียนสู่สังคมโลกเพื่อความยั่งยืน ภายหลังการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทีมผู้บริหารมีภารกิจสำคัญเพื่อเร่งการขยายการลงทุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาต่อยอดธุรกิจโรงไฟฟ้า สร้างความแข็งแกร่งของแผนการดำเนินงานในทุกมิติ ซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นคงด้านเชื้อเพลิงในธุรกิจโรงไฟฟ้า ส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน รวมถึงการช่วยสร้างโอกาสการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต สุดท้ายนี้ในนามบริษัท Clover Power จำกัดมหาชน หรือ CV ต้องขอขอบพระคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องและให้การสนับสนุน ได้แก่ สำนักงานกลต.ตลาดหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทย ผู้ร่วมจัดจำหน่ายหุ้น IPO ของ CV ทุกบริษัท ทีมงานของบริษัท Clover Power และนักลงทุนทุกท่านที่ให้การสนับสนุน CV ให้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้สำเร็จในวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณคุณเศรษฐศิริศักดิ์สิทธิเสรีกุลค่ะ และในตอนนี้ดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของบริษัท Clover Power จำกัดมหาชน ซึ่งผู้บริหารที่จะร่วมกันในช่วงพิธีเปิดช่วงเช้านี้นะคะทุกนี้ทุกท่านก็รอประจำอยู่จากองค์กรของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่เห็นอยู่ในภาพณขณะนี้ค่ะ เฟรมสดจากทาง CV ภาพด้านบนนะคะผู้บริหารบริษัท Clover Power จำกัดมหาชน ด้านซ้าย คุณประเสริฐบุญสัมพันธ์ ประธานกรรมการบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนค่ะ และเฟรมทางด้านขวา คุณเศรษฐศิริ ศักดิ์สิทธิเสรีกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนค่ะ เฟรมด้านล่างจากซ้ายไปขวานะคะ ดิฉันขอแนะนำผู้บริหารเพิ่มเติมที่จะร่วมในพิธีเปิดนี้ค่ะ คุณธีรศักดิ์ทวีปิยมาพร กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ UOB Kay Hian ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ คุณแมนพงษ์เสนานรงค์รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดร.ภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ และดร.วิสิต องค์พิพัฒนกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ Trinity จำกัดค่ะ เนื่องจากระบบในการซื้อขายเป็นระบบแรนดอมนะคะ ในช่วงนี้ดิฉันจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนหรือ CV ค่ะ ซึ่ง CV ได้ทำธุรกิจด้านพลังงานหมุนเวียนแบบครบวงจรนะคะ ทั้งธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ธุรกิจด้านงานวิศวกรรมก่อสร้าง ที่มุ่งเน้นงานให้บริการงานก่อสร้างโรงไฟฟ้ากลุ่มพลังงานจากเชื้อเพลิง ชีวมวล ขยะ ชีวภาพ และพลังงานแสงอาทิตย์ และงานก่อสร้างอาคารโครงสร้างพื้นฐานทั่วไปค่ะ ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับพลังงานหมุนเวียน ปัจจุบันนั้น CV ก็มีโรงไฟฟ้าที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้ว 4 โครงการนะคะ ขนาดกำลังการผลิตติดตั้งรวม 26.2 เมกะวัตต์นั่นเองค่ะ ตอนนี้เรายังรอสัญญาณอยู่นะคะ และบัดนี้ได้เวลาที่ CV พร้อมเปิดการซื้อขายแล้วค่ะ เรามาให้สัญญาณพร้อมกันเลยนะคะ 5 4 3 2 1 ขอแสดงความยินดีกับบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนค่ะ ด้วยราคาเปิดตลาด 3 บาท 96 สตางค์และล่าสุดปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.59% ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนด้วยนะคะ ในตอนนี้ค่ะขอเชิญผู้บริหารนะคะได้มองกล้องอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ให้ได้เก็บภาพหมู่ร่วมกันอีกสักภาพหนึ่งนะคะ ซึ่งในตอนนี้ราคาของบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนก็ยังคงบวกอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดนั้นก็บวกมา 6.15% แล้วนะคะ และอีกสักครู่หนึ่งค่ะ ก็จะให้ทางผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะ จากทางบริษัท Clover Power นั้นได้กล่าวกับผู้ลงทุนและผู้สนใจที่ติดตามหุ้น CV กันในวันนี้ด้วยนะคะ เมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็ได้เห็นแล้วนะคะ ถึงความพร้อมของทางผู้บริหารนะคะ ที่มาร่วมแสดงความยินดีกันในวันนี้ด้วยนะคะ ในตอนนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์ ประธานกรรมการบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนค่ะ
สวัสดีผู้เข้าร่วมงานสื่อมวลชนและผู้รับชมการถ่ายทอดสดทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีกับคุณเสกสิริศักดิ์สิทธิเสรีกุลนะครับ CEO ของบริษัท Clover Power หรือ CV นะครับคณะผู้บริหารเพื่อนพนักงานทุกคนนะครับที่วันนี้บริษัท CV ประสบความสำเร็จในการนำหุ้นเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และซื้อขายเป็นวันแรก ผมต้องขอขอบคุณสำนักงานกลต.นะครับ และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่อนุมัติให้บริษัท CV เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และต้องขอขอบคุณดร.ภากร ปิตะธวัชชัยนะครับกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังต้องขอขอบคุณ ผู้แทนการจัดจำหน่ายนะครับ บริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยจำกัด มหาชนนะครับและที่ปรึกษาทางการเงินบริษัทหลักทรัพย์ทินิตี้ จำกัดนะครับที่ช่วยดำเนินการจนให้บริษัท CV สามารถที่ดำเนินการกระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ได้ในวันนี้นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ถือหุ้น ทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจให้ความมั่นใจในการลงทุน กับบริษัท CV นะครับ สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะ ขอให้ความมั่นใจนะครับกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับว่าเราคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานนะครับก็จะร่วมกันทำงาน ผลักดันให้บริษัท CV ก้าวหน้า แข็งแรงเติบใหญ่นะครับเติบโตได้อย่าง ยั่งยืนนะครับขึ้นเป็นบริษัทชั้นนำ แนวหน้าในภูมิภาคในการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพลังงานหมุนเวียนอย่างครบวงจรขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์ค่ะและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณเศรษฐศิริศักดิ์สิทธิเสรีกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนเรียนเชิญค่ะ
ด้วยความสำเร็จในครั้งนี้ ผมต้องขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ให้ความมั่นใจในหุ้น CV ครับ ซึ่งหลังจากนี้ผมและทีมผู้บริหารของ Global Power ทุกคน จะมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจเพื่อผลักดันให้การเติบโตเป็นไปอย่างมั่นคงในระยะยาว ด้วยการเป็นบริษัทพลังงานชั้นนำที่ส่งมอบคุณค่าจากพลังงานหมุนเวียนสู่สังคมโลกเพื่อความยั่งยืน ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณเศรษฐศิริค่ะสุดท้ายนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและบริษัท Clover Power จำกัดมหาชนต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสพิเศษนี้สำหรับในครั้งต่อไปค่ะจะเป็นบริษัทไหนนะคะที่จะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและตลาดหลักทรัพย์ MAI สามารถติดตามกันได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ของ SET Thailand นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ